เราจงร่วมใจ ยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจ ในเอกราช และความเสียสละ ของบรรพบุรุษไทย ประเทศ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ธงไตรรงค์ นะครับ ก็ได้ขึ้นสู่ยอดเสา ผูกเชือกธงครับ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ รักเธอประเทศไทยค่ะ
เครื่องทุ่นแรงโดยได้ร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจ ในการสร้างเส้นทางส่งกำลังตามแนวชายแดน และปรับปรุงพื้นที่ รูปกอไก่ เพื่อเสริมความมั่นคง ไม่ให้สูญ เสียผืนแผ่นดินไทยต่อไปในอนาคตเก็บดังนี้ เมื่อเดือนเมษายน 4 ไร่เศษ ในวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาภาคเอกชนต่างๆในพื้นที่ ร่วมกันแก้ปัญหาการกัดเซาะของน้ำมั่นคงจนแล้วเสร็จในวันที่ 28 ของชาติเป็นวันคล้ายวันพระราชทานธงชาติไทย ส่วนราชการตลอดจนทุกท่าน ที่ยืนอยู่ณตรงนี้ ร่วม
ยังไงหลัง
จากนี้ จะได้ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีอาจจะกล่าวขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับที่ให้การสนับสนุน
รักเธอประเทศไทย รักเธอประเทศไทยค่ะ
การกัดเซาะการร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับก็ขออนุญาตชมที่บอร์ดกิจกรรมได้นะครับขอบคุณมากครับ
ไทยคนไทยไม่ทิ้งกัน ไม่ทิ้งกัน เขาไม่ค่อยดี
โรตารี่รถ